สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดตากฟ้าอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ โอกาสนี้ทรงส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วทรงบรรจุลงในพระกรันแล้วพระราชทานพระกรันแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานบนบุษบกณพระมหาเจดีย์บูชาพระคุณพ่อ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถทรงตัดไหวลูกนิมิตพระอุโบสถและทรงยกฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระประธานประจำพระอุโบสถซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้าง เก้าสิบเก้า นิ้วลงรักปิดทองซึ่งพระราชทานนามว่าพระพุทธรัตนนภาธิคุณมีความหมายว่าหลวงพ่อแก้วฟ้าผู้มีคุณอันยิ่งใหญ่และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดิษฐานที่หน้าบันและที่ผ้าห่มพระประธานประจำพระอุโบสถ สำหรับพระอุโบสถสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อทดแทนพระอุโบสถหลังเดิมที่ชำรุด เป็นอาคารสถาปัตยกรรมไทยทรงพระราชนิยมในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สาม ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระมหาเจดีย์บูชาพระคุณพ่อทรงประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานยังเจดีย์พระคุณพ่อ โอกาสนี้ทอดพระเนตรวัตถุโบราณภายในพระเจดีย์อาทิเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับและเปลือกหอยที่ขุดพบโดยราษฎรในอำเภอตากฟ้าตั้งแต่ยุคหินใหม่ถึงยุคเหล็กตอนปลายมีอายุประมาณ สี่พัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อตากฟ้าและหลวงพ่อให้โชค สำหรับพระมหาเจดีย์บูชาพระคุณพ่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วเสร็จเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นเจดีย์เก้ายอดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเก้า เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร สำหรับพระบรมสารีริกธาตุได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร วัดตากฟ้าเดิมเป็นวัดราชสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัดนครสวรรค์แห่งแรกและปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สำหรับพระภิกษุสามเณรซึ่งต่อมาได้ตั้งเป็นกองทุนภัตตาหารเพื่อการศึกษาของพระภิกษุสามเณรนามพระราชทานกองทุนรัตนภัทรมีความหมายว่าอาหารอันมีค่าดุจแก้ว ปัจจุบันวัดตากฟ้ามีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม สองร้อยสี่สิบห้า รูปโดยมีพระเทพปัญญาภรณ์ฤทธิ์ฤตเวทีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานพรอนันต์บุญวิกซึ่งบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ที่โรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานพรอนันต์บุญวิกเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจรยุทธ์กองร้อยทหารพรานที่ สี่สี่หนึ่งสาม ซึ่งบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิงขณะทำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเหตุเกิดในพื้นที่บ้านป่ายอนอกหมู่ที่ แปด ตำบลกระดุนง อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลปัตตานีเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจหลังทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ปฏิบัติงานด้วยความกล้าหาญและเสียสละ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หกสิบหก วันนี้ที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชน เข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ซึ่งประดิษฐานพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า โดยตลอดทั้งวันมีประชาชนทยอยเดินทางไปเข้าถวายบังคมเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เฉพาะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ในปราสาทพระเทพบิดรได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา แต่งดการเข้าชมพระอุโบสถทั้งวัน โดยขอความร่วมมือโปรดแต่งกายสุภาพ กรณีเข้าปราสาทพระเทพบิดร สุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือผ้านุ่ง เข้าออกทางประตูสวัสดิโสภา
พระ